ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูในส่วนของกอต้นไผ่เลี้ยงหวานนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ กอนี้ก็อายุอยู่ที่ แปด เดือนแล้วนะครับ ทุกท่าน นี่จะเห็นว่าต้นแม่ที่นำมาปลูกตอนแรกๆเนี่ยเล็กนิดเดียวครับนี่เล็กกว่านิ้วก้อยอีก อันนี้ก็จะเป็นหน่อรุ่นที่หนึ่งนะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับนี่ หน่อนี้ก็คือ อ่าใบยังกางไม่หมดนะครับ นี่มาดูยังไงครับนี่ดูด้านบนเลยนะครับนี่ ใบนะครับปกติมันจะกางจากด้านบนนะครับ ลงมาสู่ด้านล่างนะครับ จะเห็นว่าข้อตาด้านล่างเนี่ยก็ยังมีแขนงนะครับ แทงออกมาอยู่นะครับ แล้วก็จะมี ใบเนี่ยยังไม่กางนะครับนี่ยังเป็นเหมือนหน่อไม้อยู่นะครับผม แล้วก็จะมีหน่อชุดที่สองแทงออกมาแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ อันนี้เป็นชุดที่สองนะครับ แทงมาด้านซ้าย อันนี้แทงมาด้านขวานะครับ ตัวนี้มันน่าจะเกิดจากตัวหน่อนี้นะครับนี่ตัวหน่อรุ่นที่สองนะครับ เนื่องจากว่าหน่อรุ่นที่สองนี้ก็อายุอยู่ที่ประมาณห้าเดือนนะครับนี่ห้าเดือนแล้วนะครับ ก็เริ่มจะให้หน่อชุดแรกออกมาแล้วนะครับ ของ หน่อตัวนี้ อันนี้เป็นไผ่เลี้ยงหวานนะครับนี่ไผ่เลี้ยงหวาน ซึ่งต้นนี้จากครั้งก่อนที่ผมเคยลงคลิปไปก็คือมันมีปัญหาเรื่อง อ่าเชื้อราดำนะครับนี่ เชื้อราดำ ซึ่งตอนนี้มันก็เริ่มจางลงแล้วนะครับ นี่จะเห็นว่าใบด้านบนก็จะเริ่มจางลงแล้วนะครับ เนื่องจากว่า ผมได้ทำการตัดต้นที่มันมีปัญหาก็คือต้นนี้นะครับนี่ออกไปแล้วนะครับ แล้วก็เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้โล่งนะครับ แล้วก็ตัดใบกล้วยใบอะไรที่มันบังออกนะครับ ทำให้แสงเนี่ยมันส่องได้ถึงขึ้นนะครับ ทำให้ปัญหาเชื้อราก็ค่อยๆหายไปนะครับนี่แต่ก็ยังมีคราบนะครับนี่ มันยังทิ้งคราบไว้ตรงที่ลำต้นอยู่นะครับ แต่ถ้าขูดมันก็ออกนะครับนี่ พอเรามือขูดหรือว่าลูบๆนะครับนี่ก็ออกอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นราดำนะครับ หน่อตัวนี้ที่แทงขึ้นมาใหม่เนี่ยก็น่าจะอายุไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับนี่ แทงขึ้นมาแล้วลำก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับนี่ ดูแล้วน่าจะใหญ่กว่าลำนี้นะครับ ที่แทงขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้ก็ต้องทำการรดน้ำนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อที่จะให้มันสะสมอาหาร แล้วก็นำมาเลี้ยงในส่วนของหน่อชุดนี้รุ่นต่อไปเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เรื่องของการดูแลไผ่เลี้ยงหวานนะครับผม สวัสดีครับ